ครับผมพี่น้องครับ คืนถิ่นอีสานครับผม มาหายอดข้าวหนูแล้วครับ มื้อนี้ก็ มากับ ทีมงานเก่าครับผม นี่ครับ รถเขา โอ้ยทีมงาน นู่นครับทีมงาน เฝ้าเป็นเฝ้า ว่าชักช้าเสียเวลาครับผม ไปครับ มื้อนี้มาหากินเลาะห้วยครับ เจ้า มาดึงน้ำ ใส่นา รออีกแล้ว นู่นครับ พระเจ้าดึงน้ำใส่นาครับผม ใส่ เข้านาปัง เอาไหมให้ใจ ลุยไป เอา ใส่ยอดล้นวะ ทีมงานคุณภาพครับโอ้ หัวหน้าใหญ่ครับคุณน่ะ เอาเดี๋ยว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 เอาใส่เอาใส่เอาใส่อันพ้นเอานั่นเออ เอาหำใส่ก็
โอ้ย
แหน่แต่ให้มันเฮียเว้ย ผลผลผล หำกับข้าวเปียกครับผสมกันเอาถือเอาไม้นี่ไปเลย เอาใส่ เอา
นี่บ่
นี่ละลายเนี่ยเออนี่ละ มีแต่หำได้ใจ นี่ครับมองยอด ไป โอ้
อะไรอันนี้เนี่ย
นี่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 
นี่บ่
นี่ละ ฮะ บ่ เอาไหมหยอดเลยเอา ไม่สนใจเพื่อน <laughs> ที่หยอด โอ้ หยอดเข้า หยอดเข้าเลาะฟังห้วย
ขอโทษนะครับผม
มากับทีมงานคุณภาพครับ ไม่ต้องห่วง
สวัสดีครับ
<laughs> บ่มีว่าบ่ได้ครับผม บ่ได้ย้อนฝีมือก็ได้ย้อนรักครับ <laughs> นี่นะครับ จังหวะ ยอดเข้าหนู ครับ ต้องทางทางเสียครับผม เฮ็ด เฮ็ดทางเพื่อที่ว่าเขาที่ยิงนะครับปูครับกองเขา ขั้นบนทางมัน มันที่ยามยางยามคืนมันที่หนูที่ตื่นครับนี่ เฮ็ดทางเฮ็ดทางเข้าไปเพื่อที่จะไปยิง ขั้นบ่เฮ็ดมันที่เป็นใช่ครับมันที่หก ย่างเข้าไป เออปูนครับมองยิงอ่ะ เป็นปองน้อยๆ นี่ครับผม ยอดข้าวหนูยอดน้ำตะฟังห้วยครับ ครับผมยอดน้ำตะฟังห้วย โอ้ โอ้ครับในไหนผม ทีมงานครับ เอามองขึ้นนี่คือว่ายอดแน่เนี่ยนี่ไหม บอกบอกป้องนี่ไหม มันก็เป็นทางอยู่ขึ้นมาเลย คือว่าพอดีป่ะ
ได้บ่
นี่ไม่ใจ
เนี่ย
นี่เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งทาง น้อยนี่ครับ เปิดหน่อยๆก็เลยเอามาหยอดดู ขึ้นมากระจะรถด้วยนะ นี่ละ
พร้อมนั่นบ่
นั่นละ มองละยืนเล็งก่อน นี่ ยืนนี่ พอดีเลยนะ นี่ละ ทำแล้วครับผมตะเวนเริ่มมีตกดินแล้ว เรียกว่าครับ บ่ทันแล้วอยู่ครับยอดข้าวหนู เพราะว่า มายำมือเว้นบ่ได้ครับ หัวหน้าใหญ่เพิ่นตาหลาย <laughs> อันตะเวนบ่ตกดินออกบ้านบ่ได้ โอ้ผักอีหมูบติหือนี่แม่ โอ้
ใส่แบบนี้หมดบ่
เดี๋ยวไหนจ้ะ
อืม
เคี้ยเคี้ยอีหมูบ
อืม
เอาละครับผมเดี๋ยว ยอดเข้าหนวลครับมือแรงตอนยิงจังหวานครับผม ไปครับ ครับพี่น้องครับเรียบร้อยแล้วครับกับการยอดเข้าหนู ตะเวนก็ตกดินแล้วนะครับ ก็ ถ้ามันยิงอย่างเดียววะเนี่ย โอ้ อ้อยคนตัดแล้วนะครับเนี่ย คิดว่ามันที่หนูที่เข้ามาอยู่น้ำตะฟังห้วย อยู่น้ำตะฟังห้วยนี่แหละ ยังบ่ทันมีคนมาหยอดไปเชียร์ครับเบิ่งแล้ว บ่ทันไม่มีคนเปิดทางเปิดอย่างนี้ คือ เสียงใดตอนนี้ยังพ่อกันนะครับ ว่าที่เป็นยังไง ที่ ได้ ไปขวดเด็กวะ <laughs> ทีมงานขวดเด็ก โอเคครับผม
ไปไปไปใส่เสียเลือด
นะครับ มายิงหนูครับมื้อน่ะ แต่ว่าฝนลิ้นครับ ฝนทรงที่ตกนี่แหละ ลิ้นแล้วเม็ดใหญ่แล้วได้ยิงบูบูมือนี่ หัวหน้าใหญ่เพิ่นไปแล้ว เดี๋ยวไปรอบเพิ่งจะรอบกันครับ ยังพ่อกันครับผม ใส่นัว
เยอะหนัว
ลองดู มันแยงเบิ่งหนูดู
นี่รู้จัก
<coughs> โอ้ย นี่นะครับ พี่น้องครับหนู ที่ไปยิง ยิงมาได้ ตอนยิงไม่ได้ทายครับเพราะว่า มัน บ่เห็นมันบ่ได้ใส่ไฟ แจ้งนะครับใส่ไฟหน่อยๆตอนนี้ก็ที่ กำลังที่ดังไฟครับดังไฟหลกคน หลกคนหนูครับ ฟังน้ำพุ่นเพิ่นก็ สูบน้ำใส่เข้า เสียงดังครับผมทั้งพุ่นก็ได้เสียงเคียงเพิ่นนะ สูบน้ำใส่เข้า อยู่คนละฟังห้วยเนาะครับ นี่ครับผม มาหลายแถวพญา ข้างน้ำห้อน หลกขดหนูครับ บัดไปบ้านมันจังได้ขัวเลย <laughs> ขัวเด็ก <laughs> ข้างน้ำห้อน มาฮอดบ้านฮอดซองแล้วครับ
เกี่ยกันเบิดทุกคนเนาะน่ะ
กับทีมงาน
เกี่ยคนละครึ่งคนละครึ่งเบิดทุกคนมันนี่เขาไม่ได้เกี่ยมู
ขวดดึกครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปเอาหัวยิงไข่ก่อนหน่อยพูด
อันนี้อีกไกลนะ หัวใน
ตัวหัวหยางใบมะกรูดเลย เนี่ย
ไอ้เดี๋ยวไม่ถึงบ้าน
เฮ้ยกินที่บ้านเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ โอ้เครื่องไม่ค่อยเห็น
เข้าเนี่ย
ใส่ซ้ำ
นั่งมือไปนั่นจอยจอยล่างซ้ำนั่นจอยล่างซ้ำนั่นใส่มือมึงไป
เรียบร้อยครับผม
ทำบ่บ่ลากไปพ่อมือมันยากนี่
คั่วแห้ง คั่วแห้งคั่วแห้ง
เรื่องนี้
ถามบ่ใส่ถามบ่นี่
มันก็สืบยาว
มันก็บ่ต่ำนี่
คั่วแห้งครับผม
แล้วก็ตัวสุด
แก้บ่เราเอา
อันนี้เรา
อะไรนะ หยิบมาต้น บอกว่าน้ำมันหยิบมาบ่เสียดิ
เด้อครับได้เวลาแล้ว กินข้าวกินปลา
ว่าเด้อ
คั่วดึกน้ำกัน
อืม
กินข้าว
ห่อนบ่
ก่อนก็เป็นบ่ายทัน
เขาไม่ดีไหมพี่ อืมอืมอืม อืม
นั่งดี แคบ นั่งได้
เฮ้ย
พูดอะ
ทำอย่างงี้ เนี่ยหัวหัวบ่เผ็ดบ่เผ็ดแล้ว
โอ้ เด็ดครับ
เนี่ยหัวหัวเลย
นี่ลาไปก่อนครับผม ครับ
ครับ
เก้า